สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำของว่างกันค่ะ อันนี้เป็นขนมที่กึ่งคาวกึ่งหวานนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นขนมปังกรอบกระเทียมกันค่ะ เนื่องจากว่ามีขนมปังที่ซื้อมานะคะ แล้วก็รับประทานไม่ทัน เขาเริ่มจะมีความแข็งแล้วก็กระด้างแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเขาใกล้จะหมดอายุแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จึงจำเป็นจะต้องนำเขามาแปรรูปเป็นขนมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ วัตถุดิบเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขนมปังค่ะ เราใช้เป็นขนมปังปอนด์นะคะ วันนี้เหลืออยู่ทั้งหมด 5 แผ่นค่ะ กระเทียมอันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ถ้าใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะ เราใช้ 3 กลีบ ผงกระเทียมอันนี้สำคัญนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง 20-30 กรัม แล้วแต่ชอบหวานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพาสลีย์ค่ะ เป็นพาสลีย์สับละเอียดนะคะ เป็นแบบแห้ง สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเช่นกันค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเนยสดรสเค็ม 100 กรัมค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยมีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นขนมปังกันก่อนนะคะ ขนมปังเนี่ยปกติเขาก็หั่นผ่าแบ่ง 2 ชิ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาจะทำขนมปังกรอบ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวคาเฟ่ที่หนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ใช้ขนมปังกรอบเนี่ยเป็นขนมปังที่บางมากๆเลย เราก็เลยคิดว่าถ้าหั่นผ่าแบ่งครึ่งเนี่ยมันอาจจะบางแล้วก็กรอบแล้วมันก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยนำเขามาผ่าแบ่งกึ่งกลางนะคะ ระหว่างครึ่งอีกทีนึงก็จะได้เป็นขนมปังชิ้นแบนๆนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังมากๆเลย ถ้าเราใช้มีดไม่ถนัดมือหรือว่าไม่ชำนาญเนี่ยมันอาจจะเฉือนโดนเนื้อตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่ได้อยากให้มันบางจัดขนาดเรานะคะ ก็ผ่าหั่นแบ่งครึ่งแค่นั้นก็พอค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาผ่าแบ่งเป็นครึ่งซีกอีกทีแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากให้ลองค่ะ มันกรอบแล้วมันก็อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือมันกินเพลินมากๆเลยนะคะ เมื่อเราหั่นขนมปังเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เตรียมนำเขามาอบกันค่ะ คือขั้นตอนนี้จะใช้เป็นการผึ่งแดดแทนก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำมาอบแบบเราก็ได้ ถ้าหากว่าไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นค่ะ เรียงเขาใส่ในถาดเลยนะคะ เว้นระยะห่างนิดหน่อยก็พอค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องแห้งลงอีกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ 120 องศาค่ะ ใช้เวลา 10 นาทีก่อนค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีเนี่ยเขาก็จะมีความกรอบขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวขนมปังของเราเนี่ยเขาจะเริ่มงอนิดนึง ก็ให้เรากลับด้านค่ะ กลับด้านให้ครบทุกชิ้นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากกลับด้านแล้วเนี่ยเราก็นำเข้าอบต่อค่ะ อีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังอบขนมปังอยู่เนี่ยเราก็จะมาเตรียมตัวเนยกันค่ะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นกระเทียมที่เราจะหั่นใส่ลงไปด้วยนะคะ คือเราจะสับให้เขาละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ จะได้มีความมีเนื้อกระเทียมกรอบๆเอาไว้รับประทานให้มีรสสัมผัสที่แบบมีความเป็นกระเทียมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าถ้าจะไม่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวก แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีนเนี่ยจะดีกว่านะคะ เม็ดใหญ่เนี่ย เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นที่ไม่ฉุนไม่จัดจนเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับเอามาทำเป็นขนมปังกระเทียมแบบนี้ค่ะ สับจนเขาละเอียดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เมื่อเราสับจนเขาละเอียดดีแล้วเนี่ย เราก็เตรียมทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราจะเทเนยลงไปในชามผสมนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราใช้เป็นเนยจืด วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็มค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไปในส่วนผสมด้วยนะคะ ประมาณ 1/4 ช้อนชาก็ได้ค่ะ ใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะคะ ตีคนๆกดๆให้เนยละลายตัว แล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเทน้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยให้เราแบ่งใส่นะคะ ประมาณ 3-4 ครั้งก็ได้ค่ะ ในระหว่างที่แบ่งใส่เนี่ยก็ตีไปด้วยนะคะ ตีจนกว่าเนยเนี่ยจะขึ้นฟูนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งละลายเข้ากันดีค่ะ ซึ่งถ้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเนยของเราเนี่ยขึ้นฟูก็สังเกตได้จากสีเลยนะคะ สีของเนยเนี่ยเขาจะขาวขึ้นนะคะ เป็นสีออกแบบสีขาวมากกว่าตอนแรกนะคะ เนี่ยจะมีความเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเขาขึ้นฟูได้ที่แล้วนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสอื่นๆลงไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นผงกระเทียมค่ะ แล้วก็ผงพาสลีย์ แล้วก็ตัวกระเทียมสับที่เราสับเอาไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนี่แหละค่ะ คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาพอเข้ากันดีนะคะ ตัวเนยที่เราทำวันนี้เนี่ยเขาเยอะกว่าตัวขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นเนยที่เราทำไว้เนี่ยสามารถเก็บเอาไว้ได้นะคะ เก็บไว้ทาขนมปังปิ้งรับประทานตอนเช้าก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เตรียมนำเขาไปปาดบนขนมปังที่ตอนนี้ได้ที่พอดีเลยนะคะ เพิ่งออกจากเตาอบเลย ก็จะเป็นขนมปังที่กรอบมากๆแล้วนะคะ นำเนยที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่เนี่ยมาปาดลงไปบนขนมปังเลยนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่จะปาดเลยค่ะ แต่ว่าอย่าปาดให้มันหนาจัดจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเลี่ยนได้ ปาดตัวเนยให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะเพื่อนๆ ปาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาเข้าอบค่ะ ด้วยอุณหภูมิ 120 องศาเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าคราวนี้เราใช้เวลา 20 นาทีนะคะ แต่ว่าเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ มากน้อยก็ต้องสังเกตเอาว่าขนมปังของเราเนี่ยสีเข้มได้ที่หรือยังนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหักให้ดูเลยว่าเขากรอบทุกส่วนเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมปังกรอบกระเทียมของเราในวันนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้ลองไปทำกันดูนะคะเผื่อว่าใครมีขนมปังที่ใกล้จะหมดอายุแล้วเนี่ยก็นำมาแปรรูปเป็นขนมซึ่งสามารถเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะโอเคค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ